สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Crazy ช่องของคนรักรถที่จะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์สุดเจ๋ง เทคโนโลยีใหม่และรีวิวที่เข้มข้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Toyota Land Cruiser Prado รถ SUV ระดับตำนานที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้น Toyota Land Cruiser Prado เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก ด้วยการออกแบบที่ดุดันแข็งแกร่งและให้ความรู้สึกพรีเมียมกระจังหน้าขนาดใหญ่เสริมความหรูหรา ไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้น เส้นสายตัวถังดูบึกบึนและทันสมัย ในขณะที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Land Cruiser ที่หลายคนชื่นชอบ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Land Cruiser Prado ถูกออกแบบมาให้หรูหราและสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเบาะนั่งหนังแท้ให้สัมผัสที่นุ่มนวลและรองรับสรีระได้ดี ตอบโจทย์การเดินทางไกลพื้นที่โดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย มีเบาะแถวที่ สาม ที่สามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบแอร์แบบแยกโซนช่วยให้ทุกที่นั่งได้รับอากาศที่เย็นสบาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทาง Toyota Land Cruiser Prado มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย โดยติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยในการจอดรถนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ทำให้สามารถขับขี่ในทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ ด้านสมรรถนะ Toyota Land Cruiser Prado มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ให้พละกำลังสูง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้เกาะถนนได้ดีเยี่ยมมีโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนน เช่นโหมดลุยโคลนโหมดทรายและโหมดหินระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ทำให้สามารถลุยได้ทุกเส้นทางโดยยังคงความนุ่มนวลและความสบายในการขับขี่ Toyota Land Cruiser Prado เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่ทางไกลหรือแม้แต่การผจญภัยบนเส้นทางออฟโรด ความแข็งแกร่งความหรูหราเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Auto Crazy เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ